ในส่วนนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ดูค่าความชื้นค่ะ เนื่องจากในสูตรตำรับเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติดังนั้นเนี่ยจะมีความชื้นอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าเราก็จะควบคุมให้ในทุกๆล็อตนะคะมีความชื้นตามที่กำหนดไว้นะคะ เพื่อให้มีคุณภาพคงตัวตลอดอายุการเก็บรักษา 2 ปีค่ะ ขั้นตอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องของ Moisture Analyzer ค่ะ เราจะชั่งนะคะตัวสูตรของ Mat Fiber นะคะใส่ลงในแพนนะคะปริมาณ 5 กรัมค่ะ ชั่งให้กระจายให้สารนะคะอยู่ทั่วถึงในถาดตัวของแผ่นนี้นะคะ เพื่อให้ความร้อนค่ะสามารถที่จะเข้าถึงได้อย่างทั่วถึงค่ะ หลักการของเครื่องนี้จะเป็นการให้ความร้อนค่ะ แล้วก็ตรวจวัดว่ามีปริมาณความชื้นอยู่ในผงของสูตรตำรับปริมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเกณฑ์กำหนดก็คือจะต้องเป็นไปตามที่กำหนดไว้ใน Product Specification ค่ะ หลังจากนี้ก็จะกดให้เครื่องเริ่มทำงานนะคะ ก็จะเริ่มมีการให้ความร้อนค่ะ ไปจนถึง 105 องศาค่ะ จะใช้เวลาประมาณ 4 นาทีกว่าค่ะ แล้วก็จะตรวจจับนะคะ ตีออกมาเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ความชื้นค่ะ
หาซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Facebook @matnatural.official Line Official Account @matlife Instagram @matnaturallife พบกับโปรโมชั่นดีๆ เพื่อสุขภาพของคุณได้ที่ Mat Natural Life